ความรู้สึกโดดเดี่ยว ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด นี่คือบทความความยาวประมาณ ห้า นาที เพื่อถอดรหัส และเปลี่ยนความรู้สึกโดดเดี่ยวให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าอัศจรรย์ใจของชีวิตค่ะ เมื่อรู้สึกโดดเดี่ยว นี่คือสัญญาณที่จักรวาลกำลังส่งถึงคุณ เคยไหมคะ ในท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว หรือในค่ำคืนที่เงียบสงบ ความรู้สึกว่างเปล่าในใจ กลับดังชัดเจนขึ้นมา ความรู้สึกโดดเดี่ยวมันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งและอ้างว้าง ราวกับว่าเราเป็นจุดเล็กๆที่ถูกทิ้งไว้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เราอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าเราทำอะไรผิดไป หรือเราไม่ดีพอที่จะเป็นที่รักของใครใช่ไหม ก่อนที่คุณจะปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นพาคุณดิ่งลึกลงไป ฉันอยากให้คุณหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันบอกคุณว่า ความรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ใช่คำสาป และไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือสัญญาณ คือจดหมายด่วนที่จักรวาลและจิตวิญญาณของคุณเองกำลังส่งตรงมาถึงคุณโดยเฉพาะ และนี่คือสามความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสัญญาณนี้ค่ะ หนึ่ง สัญญาณให้กลับบ้าน คือการกลับมาหาตัวเอง ในโลกที่วุ่นวาย เราต่างสวมบทบาทมากมาย เป็นพนักงาน เป็นลูก เป็นเพื่อน เป็นคนรัก เราพยายามอย่างหนักเพื่อเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน จนบางครั้งเราหลงลืมคนที่สำคัญที่สุดไป นั่นคือตัวเราเองค่ะ ความรู้สึกโดดเดี่ยว คือเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณของคุณที่กำลังบอกว่า เธอห่างหายไปนานนะ กลับมาคุยกันหน่อยสิ จักรวาลกำลังสร้างพื้นที่ว่างรอบตัวคุณอย่างตั้งใจ ลดทอนสิ่งรบกวนภายนอกลง เพื่อบังคับให้คุณต้องหันกลับเข้ามาข้างใน เพื่อเผชิญหน้าและเชื่อมต่อกับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอีกครั้ง คุณรู้สึกตัดขาดจากคนอื่น เพราะลึกๆแล้ว คุณกำลังตัดขาดจากตัวเอง สิ่งที่ต้องทำ แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์มาไถเพื่อกลบความเหงา ลองใช้เวลาอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างอ่อนโยน ถามตัวเองโดยไม่ตัดสินว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไรจริงๆนะ มีอะไรที่หัวใจของฉันอยากจะบอกฉันบ้างนะ การกลับมารับฟังเสียงของตัวเอง คือก้าวแรกของการสิ้นสุดความโดดเดี่ยวที่แท้จริงค่ะ สอง สัญญาณการลอกคราบและยกระดับพลังงาน ลองจินตนาการถึงหนอนผีเสื้อที่ต้องขังตัวเองอยู่ในดักแด้ หรือนกอินทรีที่ต้องปลีกวิเวกเพื่อผลัดขนและจะงอยปลากใหม่ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะเกิดขึ้นในความสันโดษค่ะ หากคุณกำลังอยู่ในเส้นทางการพัฒนาตัวเอง การปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ และตั้งเป้าหมายชีวิตที่สูงขึ้น เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าพวกกับเพื่อนกลุ่มเดิม กิจกรรมแบบเดิม หรือบทสนทนาแบบเก่าๆ ความรู้สึกโดดเดี่ยวในกรณีนี้ คือสัญญาณว่าคุณกำลังลอกคราบทางพลังงานค่ะ คุณกำลังสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น จนไม่สอดคล้องกับสิ่งรอบตัวในระดับพลังงานเดิมอีกต่อไป สิ่งที่ต้องเข้าใจ ความว่างเปล่านี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างทาง ที่จักรวาลกำลังเคลียร์ผู้คนและสถานการณ์เก่าๆที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับสิ่งใหม่ ที่สั่นสะเทือนตรงกับตัวตนคนใหม่ของคุณเข้ามาแทนที่ จงอดทนและไว้ใจในกระบวนการนี้ สาม สัญญาณเชิญชวนให้เติมเต็มถ้วยของตัวเอง หลายครั้งเรามองหาความรักและการยอมรับจากภายนอก เพื่อมาเติมเต็มถ้วยที่ว่างเปล่าข้างในของเรา แต่จักรวาลมีบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้นมามอบให้ค่ะ ความโดดเดี่ยวคือการฝึกภาคสนามที่จักรวาลส่งมา เพื่อสอนบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดว่า เธอสามารถเป็นแหล่งกำเนิดความสุขและความรักให้ตัวเองได้ จักรวาลต้องการให้คุณเรียนรู้ที่จะเติมเต็มถ้วยของคุณเองจนล้น เพราะความรักและความสัมพันธ์ที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น ไม่ใช่การที่คนสองคนที่มีถ้วยพร่องๆมาพยายามตักน้ำใส่กันค่ะ แต่คือการที่คนสองคนที่มีถ้วยที่ล้นปลี่อยู่แล้ว ได้โคจรมาพบและแบ่งปันสิ่งที่ล้นออกมานั้นให้แก่กัน สิ่งที่ต้องทำคือ จงออกเดทกับตัวเองอย่างจริงจังค่ะ พาตัวเองไปในที่ที่อยากไป ซื้อของที่อยากได้ เรียนรู้ในสิ่งที่อยากรู้ เปลี่ยนตัวเองจากผู้รอคอยการเติมเต็ม ให้กลายเป็นผู้สร้างความสุขและความบริบูรณ์ให้ตัวเอง บทสรุป ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แทนที่จะมองมันว่าเป็นความอ้างว้าง ให้ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะ ความโดดเดี่ยวไม่ใช่สัญญาณว่าคุณขาดอะไรไป แต่เป็นสัญญาณว่า บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ภายในตัวคุณ จงโอบกอดความเงียบงันนี้ ใช้มันเป็นโอกาสในการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง ไว้ใจในกระบวนการลอกคราบ และฝึกฝนให้เป็นแหล่งกำเนิดความสุขของตัวเอง เพราะในความเงียบนี้เอง ที่คุณจะได้ยินเสียงของจักรวาล และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ เสียงของหัวใจคุณเอง